เรื่องมันเศร้า คืองี้ วันนี้นะคือวันที่ 4 มกราคม ตอนเช้า วันนี้นะคือวันที่ 4 มกราคม ตอนเช้าเราชั่งน้ำหนัก มันออกมา 52 52 คือตอนเช้านะ ย้ำ 52 ตอนเช้าไม่แกล้ง อวบระยะสุดท้ายแล้ว ต้องลดน้ำหนักจริงจังละ ถ้าหากว่า ใครน้ำหนัก 52 นะคะ วันนี้เราคือเพื่อนกันค่ะ เรามาลดน้ำหนักพร้อมๆกันไหม มีวิธีลดน้ำหนักยังไงบ้างคะ จะเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้ละ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า1อาทิตย์ผ่านไปจะ ลดได้ไหมอะ ดูดีทำไงดีเงี้ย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 